สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันบทสวดมนต์ โดยที่แอปเรามีคุณสมบัติ สามารถเปิดบทสวด และฟังเสียงบทสวด สอง บทสวดของเราจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ สามารถหาง่าย สาม ดูรายละเอียดความสำคัญ สี่ แผนที่เราก็จะแบ่งออกเป็นภาคๆนะครับ ห้า ปฏิทินแสดงวันสำคัญและวันพระ หก สร้างบทสวดของฉัน จะเป็นการเก็บบทสวดที่ชื่นชอบหรือใช้บ่อย เจ็ด เกี่ยวกับผู้พัฒนา ต่อไปเรามาดูหน้าเมนูหลักจะมีอยู่สิบเมนู หนึ่ง บทสวดบูชา บทสวดคำถวาย บทสวดคำอาราธนา บทสวดภาวนา บทสวดอุทิศส่วนกุศล วันสำคัญ สร้างบทสวดของฉัน ปฏิทินธรรม แผนที่วัด และเกี่ยวกับผู้พัฒนา ต่อไปเราจะดูการทำงานของบทสวดบูชาครับ เมื่อคลิกเข้าไป ก็จะแสดงรายการบทสวดต่างๆ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่างคือบทสวดบูชาพระรัตนตรัย เมื่อคลิกเข้าไป หน้าจอก็จะแสดงตัวหนังสือเอาไว้สำหรับอ่าน แล้วก็มีปุ่มกดที่มีฟังก์ชัน เล่นและหยุด แล้วก็มีปุ่ม Back Home เพื่อกลับไปยังหน้าเมนูหลัก เรามาเริ่มฟังบทสวดกันเลยครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ตราบเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
อ่า เมื่อฟังจบแล้ว เราก็ กดปุ่ม Back Home กลับไปนั่งหน้าเมนูเลยครับ ต่อไปเป็นการสาธิตบทสวดคำถวาย ผมจะยกตัวอย่างมาหนึ่งบท โดยยกตัวอย่างคำถวายข้าวใส่บาตร เมื่อเราฟัง
คำถวายข้าวใส่บาตร ยก คำถวายข้าวใส่บาตร
แต่เมื่อเราอยากจะหยุดเราก็กดปุ่ม
ยกขันข้าวขึ้นจบตั้งนะโมสามจบ
นี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
อะหังภันเต
หรือว่ากดฟังแล้วเราอยากกลับไปหน้าเมนู
คำถวายข้าวใส่บาตร ยกขันข้าวขึ้นจบตั้งนะโมสามจบ
เราก็กด Back Home เลย พร้อมกับเสียงที่จะหยุด ต่อไปเป็นบทสวดคำอาราธนา เราจะยกตัวอย่างคำอาราธนาศีลห้าครับ
ยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามะ
อ่า จบกันนะครับ กดปุ่มหยุดก่อน แล้วก็กดปุ่ม Back Home กลับไปหน้าเมนู ต่อไปบทสวดภาวนา เราจะยกตัวอย่างพระคาถามหาลาภ ท่องกันได้ไหมครับ
คาถามหาลาภ นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มะนีวา ทะนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตตังวา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง
จบไปอีกบทหนึ่งนะครับ เรา back home กลับไปหน้าเมนูอีกครั้ง ต่อไปเป็นบทสวดอุทิศส่วนกุศล ผมขอยกตัวอย่าง บทสวดกรวดน้ำครับ
อิทังเม
เป็นบทสวด
ญาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย
กลับไปหน้าเมนูครับ ต่อไปเป็นวันสำคัญ เมื่อเราคลิกเข้าไปวันสำคัญ ในหน้าเมนูก็แสดงวันสำคัญต่างๆเป็นลิสต์รายการ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ อย่างเช่นวันมาฆบูชา ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เช่นประวัติ คำโอวาท คำแปล อย่างนี้เป็นต้นครับ ต่อมาเป็นวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษา ก็แสดงรายละเอียดต่างๆของวัน ต่อไปวันโกนหรือวันพระ ก็แสดงรายละเอียดเหมือนกันครับ ต่อไปเป็นปฏิทินธรรมะ เมื่อเราเข้ามาแล้ว หลักการทำงานของปฏิทินจะมีการแจ้งเตือนในวันสำคัญและวันพระ ทางผู้ทำระบบจะเป็นคนเพิ่มวันสำคัญและวันพระเข้าไป ในตัวอย่างนี้ผมได้เพิ่มวันพ่อ รายการก็แสดงวันพ่อขึ้นมา แล้วก็วันรัฐธรรมนูญ รายการก็แสดงรัฐธรรมนูญ ส่วนการแจ้งเตือน ระบบจะแจ้งเตือนก่อนหนึ่งวัน ต่อไปเป็นแผนที่ครับ เมื่อเราคลิกเข้าไป แผนที่ก็จะแบ่งเป็นลิสต์รายการ เป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ แล้วก็กรุงเทพ เมื่อเราคลิกเข้าไป เมื่อเลือกภาคได้แล้วเราคลิกเข้าไปครับ อย่างเช่นภาคกลาง อย่างนี้ผมยกตัวอย่างมาห้าวัด เมื่อเราคลิกเข้าไปอย่างเช่นว่าพุทธมณฑล แผนที่ของเราก็จะลิงก์ไปยัง Google Map แล้วก็แสดงจุดที่ตั้งของวัดนั้น เราสามารถเลือกที่จะค้นหาเส้นทางได้ โดยการพิมพ์ตำแหน่งเข้าไป แล้วก็เราสามารถค้นหาเพิ่มเติมได้ อย่างเช่น เอาเป็น วัดพระศรีวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน เอาเป็นวัดพระแก้วแล้วกันนะง่ายดี อ่า ระบบของเราก็เหมือนเป็นการ search ใน Google เราก็จะลิงก์เข้าไปหน้านั้น ต่อไปก็ภาคเหนือ เราก็คลิกเลือกดูครับ ในที่นี้เราสามารถออกได้สองทาง สามารถแบ็กกลับกับกดปุ่มกากบาทข้างหน้าได้ ส่วนภาคอื่นๆก็จะทำงานคล้ายๆกัน กรุงเทพวัดบางบัวแน่ไงครับ เห็นภาพวัดบางบัวด้วยต่อไปจะเป็นเมนูสร้างบทสวดของฉันนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามา เราก็จะพบกับปุ่ม Add ปุ่ม Show ปุ่ม Update ปุ่ม Delete เรามาดูการทำงานครับ เริ่มจาก Add ในส่วนของโค้ดก็จะเป็นตัวเลขลำดับ ผมเริ่มจากสอง Name เป็นชื่อบทสวด ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่าง คำถวายสังฆทาน Property จะเป็นการแสดงคุณสมบัติเพิ่มเติมที่ผู้ใช้สามารถพิมพ์เข้าไปได้ อย่างเช่น สวดตอนเช้า สวดตอนเย็น นี้ผมจะแนะนำสวดตอนเย็น ส่วนเดทเป็นวันที่เราจัดเก็บ สมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวา สองพันสิบสาม เอ็ม เอฟ จี เป็นรูปภาพที่ใช้อ้างอิงของบทสวด ในที่นี้บทสวดนี้อยู่ที่บทที่สองก็เป็นไอคอนสอง อี เอ็กซ์ พี เป็นจำนวนครั้งที่เพิ่มเข้าไป ในที่นี้เราเพิ่มเป็นครั้งแรก ก็ใส่เลขหนึ่ง เสร็จแล้วทำการเซฟ เซฟเสร็จเรามาดูหน้าโชว์ข้อมูล ก็จะพบว่า บทคำถวายสังฆทาน เมื่อคลิกเข้าไป ก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆที่โชว์ขึ้นมา ต่อไปเป็นการอัปเดตข้อมูล อย่างเช่นผมแอดคำสังฆทานเข้าไปเมื่อกี้ ผมต้องการที่จะแก้ไข จากสวดตอนเย็น เป็น ตอนกลางวัน การการเซฟ เมื่อเซฟเสร็จแล้วก็จะมีข้อความอะไรขึ้นมา แล้วก็กลับไปดูที่หน้าโชว์ ข้อมูลว่า แก้ไข สำเร็จไหม ในที่นี้ แก้ไขจากตอนเย็นเป็นตอนกลางวันเรียบร้อย ต่อไปเราดูหน้า delete ถ้าจะทำการลบข้อมูล ให้คลิกค้างไว้นะครับ ก็จะมี ข้อความเลยขึ้นมาเราก็กด delete ได้เลย ข้อความก็จะถูกลบไป เมื่อลบเสร็จแล้วเราก็เข้าไปดูที่ Show Data ว่า ลบออกไปหรือยัง ปรากฏว่าลบไปแล้ว แสดงว่าสำเร็จ ต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับผู้พัฒนาครับ มีนายธาดา คุสิตา และนายพิสิทธิ์คูหาทอง ผมขอจบการนำเสนอแอปพลิเคชันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ